ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นข้าวเช้าของผมล่ะครับ เมื่อกี้ผมก็รีวิวอาหารให้เบิ่งแล้วครับ ว่ามีหยัง อันนี้ก็เป็นรายการกินข้าวเด้อครับเด้อ บาดนี้ได้ถ่ายคลิปลงนำแล้วนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม เป็นรายการกินข้าวเด้อครับพี่น้อง ข้าวเช้าอะครับนี่ โอ้ย มื้อนี้ผมก็มาควงเวรคือเก่าล่ะครับผม บ่ค่อยเห็นมาเห็นหรอกเนาะ มื้อนี้มาควงเวรครับ ควงเวรนะพี่น้อง บ่เห็น เห็นหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใส่ร่องมันอีกได้บ่นี่ มันสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งครับ นะครับ เอามาพี่น้องมา กับก้อยกุ้งเลยครับ ก้อยกุ้ง เอาไว้ในถุงนะครับ กินไง 9 โมงกว่าพี่น้อง มัน 10 โมงแล้วล่ะครับ กินกาแฟอยู่มันก็เลยบ่หิวนะครับพี่น้อง กาแฟย่อยแล้ว มันเฒ่า ควงเวรครับ คือเผ็ดจัง มันมีต้มเป็ดนำครับ ว่าจะเอาไว้ให้กินนำ กินก้อยกุ้งก่อน สะเดา เออ บ่มีใบ มัน โอ้ย ออกมา น้องบ่เห็นก้อยกุ้ง สวัสดีครับ เอฟซีทุกคนเด้อครับเด้อ มาควงเวรครับ คือจะบ่ได้กลับบ้านอีกแล้วครับ เอาเวรต่อไปอีกครับ เสื้อผ้าเฮาก็บ่ได้เอามาเปลี่ยนครับ สายตรวจก็บ่บอก ใส่ตัวเก่าอยู่แหล้วครับ เออ ก็เอาเสื้อผ้าติดรถมานำแล้ว บ่ เขาละบ่บอกเฮา บอกเฮาเนี่ยมันก็บ่เป็นหยังหรอกครับ มันมาบ่มาบอกเฮา เฮาก็บ่ได้เอาเสื้อผ้าติดกระเป๋ามานำนะครับ เรื่องควงมันบ่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าเฮาเสื้อผ้านะ มันถั่วพูครับ น่าจะเป็นก้อยกุ้งบ้านเฮานะครับ มันโดนกินเที่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลองดู โอ้ครับ เจ้านี่เพิ่นขายกับข้าวอีสานเด้พี่น้อง ขายดีดีครับ เอา จะออกไปสู่ ไปผ่านครับ มันปลิวออกจากงานมาส่งงาน รถโรงงานครับ เอาไปส่งของ เขากลับเข้ามาสองคัน เห็นเวลาเขา มันก็เนี่ยเหรอ แจง มาพี่น้องมา แซ่บอยู่ครับผม แซ่บแบบบ่ปากเลยพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ พี่น้องทุกคน บ่มีคลิปอิหยังจะมาลงให้เบิ่งหรอกครับ มีแต่คลิปจั่งซี้ล่ะครับผม ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม